ตอนนี้เราเตรียมเอาแม่แป้งกับหมูดาวขึ้นรถแล้วนะคะ เพื่อจะไป เส้นผีประกรรมที่บ้านนะคะ ที่เอาแม่แป้งไปด้วยเพราะว่าเอาไปเป็นเพื่อนหมูดาวนะคะ
บ้านไปเฮือน
ไปแล้ว
บ่ได้ไปบ้านเกิดเมืองนอนเทื่อ
ขึ้นง่ายมากเลยหมูดาว สงสัยจะชินแล้วค่ะ
เอาลูกเอาเอา เอาถอย
ปุ๊บก็จะกินเต่าเขาเลยเนาะ
ถอยถอยดาวถอย มาหน่อยมา มันมีน้ำนุ่มมาอยู่จะไปกินของเขา ถอย
เนี่ยครับที่พ่อเอาลูกชายไปเสริมหล่อคือนี่นะคะ เชื่อม เนี่ยค่ะยึดตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เหล็กมันอ่อน ไอ้แคมข้างมันอ่อนนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ไป ถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็ หม้อกรองนะคะ ส่วนพี่เดือนเรานะคะ ให้พี่เดือนเฝ้าบ้านนะคะ เผื่อมี เอ้ยยังไงล่ะเผื่อมีหัวหน้าเขาลงมาเช็คช้างก็จะเห็นพี่เดือนอยู่ในโครงการนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะเอาพี่เดือนไปให้แม่แป้งกับน้องดาวอยู่บ้านนะคะ ก็จะมีโมเมนต์พาพี่เดือนไปเล่นน้ำชีบ้าง ยังไงก็ได้เห็นพี่เดือนขึ้นรถแน่นอนค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ยังว่าแหละค่ะควานคนเดียว ก็ต้อง save save ไว้ก่อนแล้วเตรียมน้ำมาให้พี่เดือนนะคะ มีน้ำมีหญ้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะโยนแล้วเราก็จะไปฝากคุณตาพริกโยนหญ้าให้กินนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มาง่าย เผื่อไม่เสร็จธุระง่าย พี่หลงอยู่เป็นเพื่อนพี่เดือนนะครับ ไม่ต้องไปนะครับ เพราะว่าไปไกล ดูไหม โอ้สิไปดูดเต่าเขาลูกเอ้ย ดูหมูดาวหมุนได้รอบรถเลย เพราะว่าเชือกคอยาว อ๋ออ๋อไปกดโซ่ให้ยังนั่นฮะ ตอนนี้ก็สายแล้ว เราจะ ต้องรีบแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวไปไม่ทันพิธีการ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะถ่าย ถ่ายวิวตอนที่เราเดินทางไปด้วยนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ ตอนนี้น้องดาวเราก็ขึ้นรถเรียบร้อยแต่รู้สึกว่าของทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าหมูดาวจะเป็นของเล่นเออง่าหักแท้นี่ เอ้ยหาเรื่องเดี๋ยวพอมึงมาหลอกอย่างนี้เออหักแท้ ดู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 ทำเอาเอาง่ายจังสิเลยเลยพอมึงเอาง่ายเสยเล็กเสยลวด ดาวหักอุ้ยอย่า บ่ได้ดอกปลดออกเลย
เว้ยแต่มันเถียงมันมันเสียไป
ทำเพื่อให้รถแข็งแรงนะครับ
เฮ้ย
แต่ว่ามันเป็นของเล่นหมูดาวไปซะงั้น
กูยอมคือเราไว้จ้า
ไหนไหนลองทำให้พ่อเลินดูสิดาวไหนหนูทำแบบไหนเมื่อกี้
เอาค้อนดิ เออกูยอม
ทำเดี๋ยวก็โดนตี <laughs> เออเขาทำให้รถแน่นหนาหนูแล้วเป็นของเล่นไปหมดเออ
ตาย ฮะ
แล้วรถมันจะแข็งได้ไงลูก โอ้มันยิ่งแน่นแน่นกว่าเดิมตัวนั้นแหม
เนี่ย กูเลย
คุณจะออกใช่ไหม
เฮ้ย
ดูดูมีการสัมผัสแล้วโอ้โหขอโทษครับ ผมแค่ลองดูว่างาผมจะหักไหม ผมแค่ลองเล่นดูครับออกบ่ได้รถสร้างมันขึ้นแล้วเด้รถมันเบียดแล้วสร้างมันเบียดแล้ว
เออ เออ
แหมของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเล่นผมหมดเลย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ก็เอาไว้ตรงนั้นแหละ ปาล์มเอา หักก็ได้งากระเด็นแค่นั้นแหละ เพราะว่าช้างมันขึ้นแล้วไง เดี๋ยวช้างเบียดด้วย หนูอย่าเล่นนะครับเดี๋ยวงาหักนะครับ นะพ่อถอยไม่ทันบอกครับพ่อเอาอีกแล้ว เอาขี่แม่มาทางขี่เจ้าของเออสมน้ำหนาบ่ เออน่ะเออน่ะ ว่ากล้าเหยียบขี้เดียดบะนี่เออเนอะต้องทำแบบนี้ถ้าไม่งั้นหมูดาวงาหักแน่ค่ะเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันว่าพ่อทำขนาดนี้แล้ว ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าท่านใดกำลังรับประทานอาหารอยู่นะคะที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าการหมูดาวไม่ให้หมูดาวเล่นนะคะเดี๋ยวกลัวหมูดาวงาหัก เฮ้ยอยู่ผลละอีพอพุ่น พุ่น
อืมน่าไปเลย
ไม่ให้ผมเล่นโอ้หมื่น หมื่นหมื่นหมื่น
เล่นนั่นแล้ว
หมื่นหมื่นหมื่น โยนยาให้พี่เดือนละไปบอกสั่งพ่อใหญ่พริกไว้แน่ เออขึ้นไปยังสูงแท้มามาไปบ่ แนมสร้างในเด้อมาแนมสร้างในเด้อ สั่งแม่สีไว้ให้ดูพี่เดือนนะคะเดี๋ยวพ่อจะลงไปโยนหญ้าให้พี่เดือนแล้ว ดาวโอ้ยของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะดู เป็นของเล่นหมูดาวไปหมดเลย
ยังไม่เล่นอีก
อืม สูนี่ขาดาวดาวดาว อย่าเล่นแบบนั้นเดี๋ยวงาหักเออเนอะพ่อตี เออเนอะเออเนอะเออนะ
เฮ้ย โอ้ย
ไม่มีเดี๋ยวให้พ่อดาวยกขึ้นมานู่นที่แตงกวาไปเมื่อวานยังเหลือในถุงอ่ะ กล้วยก็อยู่ในตะกร้ายังไม่ได้เอาขึ้นมา บอเอาแต่โซ่คล้องไว้ลูก
คือต้องโดนกันยังเล่นได้เนาะมึงเนาะดา
ความสามารถพิเศษครับ เดี๋ยวควานเฉียวมาค่อยยกขึ้นก็ได้พี่ ควานเฉียวอยากจะไปเล่นด้วยนะคะต้องเอาควานเฉียวไป โอ้โหโอ้โหดูครับ ทุกที่เป็นที่เล่นของผมหมด ดูครับ อืม โอ้ยมันสิพังเทวดารถน่ะนะมันเป็นเหล็กขนาดง่าสิฮัก โอ้ตายลูกไส้ข่อย เล่นอย่างเดียว เอาแล้วครับ อือ ดูนะคะทุกอย่างเป็นของเล่นดาวหมดเลย ทำไม จ้องมองแม่ทำไม แม่แป้งก็ไม่เห็นดื้อเลย โอ้คันครับผมคันครับผมถู อือ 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 อือหือดูเขาเล่นนะคะ โอ้โห อ่าแม่แป้งก็คันใหญ่แล้วค่ะเนี่ย ขึ้นรถวะลูก ดาวงาจะหักโอ้ยหนูนี่เนาะ ดูแม่แป้งคนสวย แป้งคนสวยทำอะไรครับ อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆนะคะ เราจะพาน้องดาว พี่โมเมแล้วก็พี่บัวบานเรานะคะ ไปใส่บาตรที่ จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ สนามชินรนจังวังหรือเปล่า หรือว่าพระวงเวียน วงเวียนแถววงเวียน ก็อย่าลืม ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ วันเสาร์ ประมาณวันเสาร์นะคะ ที่เราจะไปกัน ไปสามเชือกนะคะ โยโย่ พอไปสามหรือสี่เชือก ไปสามเชือกนะคะ ไปสามเชือก มีน้องดาว โมเม่ แล้วก็พี่บัวบานนะคะ ไปด้วยกันสามเชือก เอ้ยโย ดาวจะเล่นทำไม ดูดูดูทำข้าวดูค่ะ ดู ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเล่นผมไปหมดเลยครับ ขึ้นได้ไหมแค่นั้นแหละไม่ต้องเอาไปไม้กันสั่นมันกิ ไม่กันสั่นแม่ไม่ต้องเอาไปมันเกะกะ โห โหเต้นอยู่ทั้งรถอีพอโอ้โหโอ้โหแรปเตอร์ครับแรปเตอร์ครับ แรปเตอร์ครับ เดี๋ยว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 โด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 ดาวดาวดาวฮักดาว <laughs> อะไรเป็นแรปเตอร์อยู่บนรถก็ได้เหรอลูกโอ้โหโอ้โหดูสิ เป็นแรปเตอร์อยู่บนรถก็ได้ครับดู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  อือหืออือหือ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ